เรางานเราเปิดมา สามสิบห้า ปีแล้ว ลูกค้าเราส่วนใหญ่ก็จะเป็น after market สิ่งที่เราผลิตก็เป็น condenser evaporator condenser ก็ถ้า ทั่วๆไปก็จะเรียกว่าแผงคอยล์ร้อน ถ้า evaporator ก็จะเรียกว่าคอยล์เย็น แล้วก็มีพวกอุปกรณ์สายน้ำยา หัวต่อแป๊บเดินน้ำยานี่เราก็ผลิต ส่วนพวกคอมเพรสเซอร์ พวก มอเตอร์พัดลมอะไรต่างๆ นี่เราก็นำเข้ามาขายในแบรนด์ PACO ครับ เอ่อเราเป็น โอ อี เอ็ม พวก part มอเตอร์ไซค์ให้กับ First Tier เราไปรับจ้างผลิตให้เขา พวกโรงงานที่ผลิตส่งโรงงานประกอบรถยนต์ แล้วก็ผลิต part ต่างๆให้เขา ซึ่งเป็นการรับจ้าง หลังจากที่เราทำมา แปด ปี เราคิดว่าเอ้ยมันมันไม่น่าจะใช่สิ่งที่เราต้องการ เราต้องการที่จะผลิตสินค้าขายในแบรนด์เรา นี่เป็นจุดเริ่มต้นเลย In detail ถ้าในเรื่องของราคาและรายได้นะครับ โอ อี เอ็ม เนี่ยเราจะโดนกำหนด โดนเขากำหนดด้วยราคา ค่าแรง ค่าวัตถุดิบ เท่านี้ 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 margin เขากำหนดให้เราเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ คุณจะกำไรมากไปกว่านี้ก็ไม่ได้ เพราะเขารู้หมดว่าคุณมีราค่าแรงกี่ชั่วโมง คุณมีค่าวัตถุดิบเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น after market ราคาขายขึ้นอยู่กับราคาตลาด เราทำมา สามสิบห้า ปีในแอร์รถยนต์นะฮะ ซึ่ง สามสิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย แอร์รถยนต์ก็ยังไม่ค่อยได้เป็นที่แพร่หลาย เพราะว่าบางคนก็ยังใช้พัดลมในรถยนต์อยู่เลย เราค้ามาเราค้าขายพวกอะไรรถอะไรแอร์รถยนต์เนี่ยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ สามสิบห้า ปี ทุกคนก็รู้จักเรา แต่ว่าผู้บริโภคและช่าง ก็เชื่อใจในคุณภาพสินค้าเราด้วย ว่าเป็นแบรนด์ที่คุณภาพดี ไม่มีปัญหา คุณภาพเทียบเท่า โอ อี เอ็ม ครับ แต่ราคาก็ย่อมเยาวกว่า ความเข้าใจของคนทั่วๆไปคิดว่าเทียบแท้คุณภาพต้องต่ำกว่า อายุการใช้งานสั้นกว่า ตรงนี้ที่เรามองเห็นแล้วว่า เอ้ย ถ้าเราทำให้มันคุณภาพดีเทียบเท่า โอ อี เอ็ม ชื่อเสียงเราก็จะอยู่ในตลาด คนซื้อไปใช้ก็จะมาซื้อซ้ำ คนที่เลือกเราจริงๆ มันไม่ใช่ เป็นคนขับรถหรือคนเจ้าของรถ คนที่เลือกเราจริงๆ คือช่าง ช่างวันนี้เขาติดตั้งไปเสร็จเขาต้องรับประกัน จะรับประกัน สาม เดือน หก เดือนหรือ หนึ่ง เดือนก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่ช่างกลัวที่สุดคือทำซ้ำ เพราะมันเป็นอะไรที่มันไม่เหมือนตัวอื่น คอนเดนเซอร์เนี่ยกว่าคุณจะถอดเขาออกมา สอง ชั่วโมง ใส่เข้าไปอีกเรียบร้อย สอง ชั่วโมง ติดตั้งเสร็จ เติมแก๊สเสร็จรั่ว หรือไม่เย็น ใครรับผิดชอบฮะช่างต้องถอดออก เปลี่ยนใหม่ แก๊สก็ต้องจ่ายเอง เขาไม่สามารถไปชาร์จกับเจ้าของรถได้ว่าแก๊สสองครั้ง สิ่งที่ช่างเขากลัวที่สุดก็คือต้องคุณภาพต้องดี ดังนั้นเราถ้าเราสร้างชื่อเสียงตรงนี้ได้ เราก็มีโอกาสขายได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ของเราขายมีมีระบบการขายแล้วก็เป็นลำดับชั้น เราจะขายให้กับยี่ปัวซะส่วนใหญ่ ส่วนซาปัวหรือ retail หรือร้านติดตั้งเนี่ยเราจะไม่ขาย ที่จะมีขายในปัจจุบันก็จะเป็นลูกค้าตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้ว ที่เขาช่วยเราซื้อแล้วทุกวันทุกวันนี้ก็ยังซื้อเราอยู่ เราก็ไม่สามารถไปบอกเขาได้ว่าไม่ขายคุณนะ วันนี้เราใหญ่แล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เราก็จะขาย แต่หลักๆก็คือขายยี่ปัวยี่ปัวก็ไปขายให้กับ retail retail ที่เขาไม่มีเซลล์ไม่มีอะไร มีหน้าร้าน หรือไปขายให้กับร้านซ่อมซ่อมแอร์ครับ เราขายครั้งแรกในเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ขายง่ายๆ สินค้าแต่ละชิ้นที่จะแบบว่าช่วยอันนี้ดีนะ อันนั้นดีนะเขาไม่ได้เชื่อเราเลย เขาก็บอกเอามาลองใช้ดูไอ้ก่อนจะลองใช้กว่าจะเชื่อใจมันก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นแบรนด์กว่าเขาจะเชื่อใจเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควร ไม่ใช่แค่ สาม ปี ห้า ปี แต่อันเนี้ยมันเป็นมานาเป็น story ที่ สามสิบ ปี สามสิบห้า ปีผ่านมาแล้ว ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ส่งออก แล้วก็ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ขายในประเทศ ต่างประเทศจะขายให้กับพวก importer เราจะไม่ไปขายสเปะสปะ หรือขายกันมากรายเพื่อให้ไปแข่งกันเอง เราจะขาย importer แค่ หนึ่ง หรือ สอง ราย เท่านั้นเอง อย่างในบางประเทศอย่างมาเลเซีย อินโดนีเซียก็ขายแค่รายเดียว ฟิลิปปินส์ก็ขายแค่รายเดียว อย่าง ยู เอ อี แล้วก็จะขายสัก สามสี่ ราย เพราะว่า ยู เอ อี ก็เหมือนกับสิงคโปร์ ก็จะเอาไปขายต่อในตะวันออกกลางอีกทีนโยบายเราก็จะเป็นขายพวก importer importer ก็ไปขายให้กับพวกยี่ปัวหรือพวก wholesale อีกทีหนึ่ง จริงๆอ่ะมันเรามี สองพันหกร้อย รุ่นก็แบ่งเป็นคอนเดนเซอร์ หนึ่งพันแปดร้อย evaporator แปดร้อย รุ่นเก่าก็มี รุ่นใหม่ก็มี เราก็ต้องพยายามที่จะดูแลว่ารุ่นเก่าก็จะต้องไม่ผลิตเยอะ ถ้าไม่มีคำสั่งซื้อก็จะไม่ผลิต หรือดูประวัติการขายว่าปีที่ผ่านมาเราขายเท่าไหร่ แล้วเราจะผลิตเท่าไหร่ โรงงานของ PACO เนี่ยเป็นโรงงานทำ after market ความได้เปรียบของเราเนี่ยก็คือเราสามารถผลิตในล็อตเล็กๆได้ เราสามารถผลิต สามสิบ ตัวเนี่ยเราสามารถขึ้นไปผลิตในโมเดลเดียวได้ละ ซึ่ง โอ อี เอ็ม ทำไม่ได้ โอ อี เอ็ม เขาพูดกันเป็นหลักหมื่น จะผลิตกันกี่หมื่น PACO ผลิต สามสิบ เพื่อขายให้กับลูกค้าลูกค้าต้องการ สิบ แล้วก็ขาย สิบ เก็บ ยี่สิบ หรือถ้าเราต้องการ สิบ จริง ๆ แล้วเราไม่มีตลาดเลย แล้วก็ผลิตแค่ สิบ แล้วขายแค่ สิบ จบ แต่ที่มีก็คือสต็อกไว้สำหรับลูกค้าในประเทศเรา แล้วก็ต่างประเทศที่เขาซื้อเราประจำเรารู้อยู่แล้ว แล้วเราก็จะสต็อกพวกที่มัน fast moving จริง ๆ อย่างเช่น Camry อย่างเงี้ย ปี สองพันสอง รถมัน ยี่สิบ ปีก็จริง แต่มัน gen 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 หนึ่งมันประมาณ หก ปี รถมันก็เพิ่งจะสิบกว่าปีเอง ไอ้สองพันสอง ก็ยังวิ่งกันเกลื่อนเกลื่อนตลาดเลย มันก็ยังต้องซ่อมแล้วกำลังซ่อมเลย รถปี สองพัน ถึง สองพันสิบ เนี่ยกำลังซ่อม รถที่เราจะขายได้ก็คือมีทั้งสองตลาด ตลาดหนึ่งก็คือตลาดอุบัติเหตุ ก็คือรถรถชนกัน ต้องเปลี่ยนอันนี้สมัยรถสมัยนี้นี่กันชนไม่ได้เป็นเหล็กแล้ว กันชนมันเป็นพลาสติก ชนเบาๆก็แตกละ แล้วคอนเดนเซอร์มันเป็นตัวแรกสุด ที่อยู่หน้ารถ ชนแค่เบาๆมันก็บุบเข้ามาหมด ก็ต้องเปลี่ยน อันนี้อันนี้อันนี้จะขายค่อนข้างจะดี นะครับในรถรุ่นใหม่ๆ ในรถรุ่นเก่าๆก็ต้องเสียไปตามสภาพก็ต้องเปลี่ยน รถ เจ็ด ปีขึ้นไป ห้า ปีขึ้นไปก็ต้องเปลี่ยน เรา support หมดได้ครบ ญี่ปุ่นได้ครบทุกยี่ห้อครับ แต่ถ้าเป็นยุโรปเนี่ยได้เกือบครบ เรามีถึงกระทั่งว่ามีคาอ่า Porsche มีบางรุ่นใน Lamborghini Maserati แต่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz นี่เรามีครบอยู่แล้ว Volkswagen ก็มีหลาย ๆ รุ่นอยู่ครับ จริง ๆ คู่แข่งเราก็จะมีอยู่รายเดียวในประเทศ ที่ทำ after market ส่วน โอ อี เอ็ม นั้นเขาผลิตเฉพาะรุ่นของเขาอยู่แล้ว เขาก็ไม่มายุ่งกับ after market เรา เพราะเขาไม่มีรุ่นที่จะมาแข่งกับเรา มีรายหนึ่งก็เป็นคู่แข่งเราก็เป็นทำ after market เท่านั้นเอง คอนเดนเซอร์เรามีมากกว่า เพราะว่าเรา ผลิต พัฒนารุ่นด้วยด้วยแม่พิมพ์เราเอง เราผลิตแม่พิมพ์เองทำ jig เอง แล้วก็เรามีตลาดทั้งอเมริกายุโรป อเมริกาใต้ ตะวันออกกลาง แล้วเอเชีย ดังนั้นเนี่ยรถมันจะหลากหลายไปทั่วทุกภูมิภาค เราก็จะมีรุ่นหลากหลาย ไปตามภูมิภาคที่เรามี ตลาดที่เรามีกำลังการผลิตเรายังเหลืออยู่บ้าง เหลืออยู่ฮะมันยังไม่ยังไม่เต็ม แล้วก็โอกาสที่จะขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะก็มี เพราะว่าณขณะนี้เราทำแค่ หนึ่ง shift บวก โอ ที แต่เครื่องจักรเราสามารถทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ เราเพิ่มเป็น สาม shift ได้ ปี หกสิบเอ็ด มา หกสิบสอง เราเติบโตอยู่ในราวประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ปี หกสิบสาม เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ margin เราอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่า เออเราไม่ได้มองว่าเราจะได้มากกว่านี้ แต่เรามองว่าเราจะขยาย ยอดขายเพิ่มขึ้นไป ตัวรายได้เพิ่มขึ้นยอดกำไรก็จะตามเข้ามา แต่ส่วน margin เนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะดันได้สูงมากไปกว่า นี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าการแข่งขันก็มี ความเสี่ยงของธุรกิจนี้ ต้องค่อยๆนึกนะเพราะผมทำมา สามสิบ กว่าปี นะครับ เรื่องของลูกค้าเรื่องของเทคโนโลยี ผมว่ามัน ไม่ค่อยจะมีไม่ค่อยมองเห็นสักเท่าไหร่ครับ ซึ่งความเสี่ยงที่เรามีเราก็พยายามป้องกันไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกค้า เรื่องของเทคโนโลยีที่เราพยายามทำให้มันทันต่อต่อปัจจุบัน ลูกค้าเราก็มีมานานแล้วก็ดูแลลูกค้ามาตลอด เรื่องของแรงงานเราก็เอา automation เข้ามาตั้งแต่ สาม ปีที่แล้ว เพื่อมาลดพนักงานลงทำให้ margin เราเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรานำเข้าเอาพวก robot arm เข้ามา เอาพวกเครื่องประกอบ automatic เข้ามา ซึ่งตัวนี้มันก็ยังอยู่ในแผนของเราในอนาคตว่า เราจะต้องพัฒนาในเรื่องของ automation ออกไปอีก เพื่อป้องกันของแรงงานที่จะขาดแคลนของเราทำ after market จะไม่เกี่ยวกับการขายรถยนต์ใหม่เลย แต่ตลาด after market มันโตทุกปี เพียงแต่ว่าเราจะเอา market share มาได้อย่างไร สินค้าใหม่ market share เดิม สินค้าเดิมเอามาให้เพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ สินค้าใหม่มีไหม เอาสินค้าใหม่ทำสินค้าใหม่เพื่อจะได้ market share ใหม่ๆ ตลาดใหม่ๆ แล้วก็ไปเจาะตลาดลูกค้าใหม่ๆ เอาเข้ามา ทั้ง สาม ส่วนเนี่ยซึ่งจะต้องทำ market share เราก็ค่อนข้างเยอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะมี market share เกิน ห้าสิบ แสดงว่านั้น monopoly แต่เราก็หวังว่าเราจะขึ้นไปประมาณสัก สี่สิบ ยังมีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สี่หรือ สี่สิบห้า เราน่าจะทำได้เพราะมันมีผู้เล่นแค่ ใน after market มีผู้เล่นแค่ สองราย อี วี เข้ามาเนี่ย ไม่ได้กระทบต่อ ผลิตภัณฑ์ของ PACO เลย กลับ เป็นผลดีสำหรับธุรกิจเราด้วยซ้ำไป เพราะว่าทุกอย่างในคอนเดนเซอร์เอ่ย evaporator ที่เราผลิตอยู่ ยังคงต้องใช้เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย มีจะเปลี่ยนก็แค่คอมเพรสเซอร์ซึ่งเปลี่ยนจากสายพาน ฉุดจากเครื่องมาเป็น เดินเดินด้วยตัวเองโดยมอเตอร์ไฟฟ้า เป็นคอยล์ไฟฟ้านะครับ อีกทั้งถ้าเป็น plug-in หรือ อี วี ยังจะต้องใช้ตัว cooler เพื่อจะมาระบายความร้อนให้กับ แบตเตอรี่ในขณะชาร์จ สังเกตได้ว่าถ้าใครมีรถ plug-in hybrid อยู่ที่บ้านกลับไปชาร์จ จะมีเสียงคางฮือตลอดเวลาทั้งคืน จนกระทั่งชาร์จเสร็จ นั่นหมายความว่าเวลาคุณชาร์จแบตเตอรี่อยู่ แบตเตอรี่มันจะร้อน ถ้าไม่มีคู cooling ตัวนี้เนี่ยไม่มี cooler ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่มันก็จะระเบิดขึ้นมา ดังนั้น แอร์จะใช้ชุดเดียวกันกับที่ใช้ในห้องโดยสาร แค่ปรับทิศทางไปใช้กับแบตเตอรี่ในกลางคืน ดังนั้นอายุการใช้งานของแอร์ ก็จะใช้ทั้งกลางวันและกลางคืน อายุการใช้งานก็จะสั้นลง ก็จะเป็นผลดีต่อ PACO ด้วยซ้ำไป ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนี้ทั้งหมด